ดิน หิน ทราย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยคุณครูขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ คุณครูชื่อว่าคุณครูนันค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะคุณนันไม่ได้มาคนเดียว ครูนันมีเพื่อนครูน่ารักๆอีก 5 ท่าน เราไปพบกับคุณครูทั้ง 5 ท่านกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูนัทนะคะ
สวัสดีค่ะครูปูนะคะ
ครูพรค่ะ
ครูเอกค่ะ
ครูวันค่ะ
วันนี้ครูนันมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆนะคะ เป็นเรื่องของ
ดิน
หิน
ทราย
เย้ เด็กๆ คะ วันนี้นะคะครูนัทจะมาชวนเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องดิน แต่ครูนัทเชื่อว่าเด็กๆ หลายๆ คน หรือเด็กๆ เกือบทุกคนเลยนะคะ รู้เกี่ยวกับเรื่องดินอยู่แล้วนะคะ เด็กๆ ทราบไหมคะว่า ดินมีอยู่ด้วยกันกี่ชนิด ค่ะ ดินมีอยู่ด้วยกัน3ชนิดนะคะ ชนิดที่1คือดินเหนียว ชนิดที่2คือดินร่วน และชนิดที่3คือดินทรายหรือดินปนทรายนั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆ คะ เด็กๆ ทราบไหมคะว่า ดินมีประโยชน์อะไรบ้าง เรามารู้เกี่ยวกับประโยชน์ของดินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ ประโยชน์ของดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวเราสามารถที่จะนำมาปั้นทำอุปกรณ์ต่างๆ ได้ เช่น เจกัน กระถางต้นไม้ จาน ชาม 2. ประโยชน์ของดินร่วน ดินร่วนเนี่ยนะคะ เด็กๆ เหมาะสมที่จะนำมาทำในการเพาะปลูกต้นไม้ หรือพืชชนิดต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เด็กๆ และประโยชน์ของดินปนทรายนะคะ เด็กๆ ดินปนทรายเนี่ยสามารถทำให้น้ำไหลผ่านไปได้อย่างง่ายมากเลยนะคะ และเหมาะสำหรับในการปลูกพืชได้บางชนิดเท่านั้น เช่น ปลูกอ้อย ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆ จะได้พบกับคุณครูเอนะคะ ซึ่งครูเอมีกิจกรรมดีๆ มานำเสนอให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ เช่นเดียวกันนะคะ ไปพบกับครูเอกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูเอกก็จะมีกล่องปริศนาคำทาย เด็กๆทราบไหมคะ ในกล่องนี้มีอะไร ถ้าเด็กๆไม่ทราบ วันนี้ครูเอจะให้เด็กๆ ฟังดีๆนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ เอ๊ะเด็กๆลองคิดในใจดูนะคะว่าในกล่องนี้มีอะไร ฟังอีกครั้งค่ะ ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครูเอจะใช้มือสัมผัส แล้วให้เดี๋ยวครูเอจะมีคำใบ้นะคะ สิ่งที่ครูเอ คำสัมผัสไปได้นะคะ เด็กๆ มันมีลักษณะ แข็งๆค่ะ เอ๊ะแข็งอย่างเดียวยังไม่พอนะคะ มันยัง จับแล้วมันยังลื่นๆ แล้วก็แต่ละอันมันมี ไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็ มันแข็งๆลื่นๆไม่เท่ากัน แล้วก็ เวลาจับรู้สึกเย็นๆค่ะ เด็กๆทายถูกไหมคะว่ามันเป็นอะไร ถ้าเด็กๆทายไม่ถูกไม่เป็นไร เดี๋ยวครูเอจะเฉลยพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเฉลย เดี๋ยวให้เด็กๆนับ1ถึง10 เป็นภาษาอังกฤษพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เด้สิ่งที่ครูเอเฉลยอยู่ในกล่องปริศนานั้นก็คือ อะไรคะเด็กๆ ก้อนหินค่ะ ก้อนหินมีรูปร่างลักษณะและมีประโยชน์อย่างไร เดี๋ยวขอเชิญเด็กๆ ได้รับความรู้จากคุณครูวันค่ะ
ค่ะหินเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นของแข็งนะคะ หินได้มาจากการสะสมของแร่ธาตุตั้งแต่หนึ่งชนิดขึ้นไป เด็กๆทราบไหมคะว่าหินมีประโยชน์อย่างไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หินสามารถนำมาทำครก โม่ เครื่องประดับ และสามารถนำมาใช้ในการก่อสร้างสิ่งต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปขอเชิญพบกับคุณครูปูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทรายกันนะคะ ลักษณะของทรายเป็นเม็ดเล็กๆ มีสีขาวแล้วก็สีน้ำตาล เอ๊ะเด็กๆเคยพบเห็นทรายที่ไหนบ้างเอ่ย อ๋อ พบทรายที่ทะเล แล้วก็ที่แม่น้ำค่ะ แล้วประโยชน์ของทรายล่ะคะ เด็กๆคิดว่าทรายเอามาทำอะไรได้บ้าง ต่อไปขอเชิญพบกับครูพรได้เลยค่ะ
เด็กๆอยากทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าประโยชน์ของทรายมีอะไรบ้าง คุณครูพรจะบอกให้นะคะ แต่ก่อนอื่นขอให้เด็กๆลองคิดดูซิว่า ประโยชน์ของทรายมีอะไรบ้าง และใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ สิ่งแรกนะคะ แก้ว กระจก และขวดค่ะ ยังมีประโยชน์อีกมากมายนะคะ เด็กๆคะกิจกรรมดีๆของเรายังไม่จบแค่นี้นะคะ ให้เด็กๆตามมาดูเลยค่ะ ว่าวันนี้คุณครูมีกิจกรรมดีๆ อะไรมาฝากให้กับเด็กๆอีกนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ
กิจกรรมสร้างสรรค์ ปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการ วัสดุอุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ค่ะ กระดานรองปั้น ดินน้ำมัน ดอกไม้ และน้ำค่ะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะ เราจะมาปั้น เอ๊ะเราดินน้ำมันมาปั้นอะไรกันเอ่ย เด็กๆคอยดูนะ ก่อนอื่นนะเด็กๆแกะดินน้ำมันออกมาแล้วเด็กๆต้องนวด ให้ดินน้ำมันมันนิ่มก่อนนะ ถ้าดินน้ำมันมันแข็งเนี่ยเด็กๆจะปั้นไม่ได้นะคะ เอาละค่ะ เมื่อเราได้แล้วเนี่ยให้เด็กๆปั้นเป็นกลมๆเมื่อปั้นเป็นกลมๆได้แล้ว ให้เด็กๆใช้ฝ่ามือกดลงไป กดลงไปเสร็จแล้วปุ๊บ เด็กๆจับดินน้ำมันบีบมันขึ้นมา บีบขึ้นมาได้หรือยังเอ่ย เอาละค่ะ เมื่อบีบขึ้นมาได้แล้วปุ๊บ เราก็จะ จับก้นของดินน้ำมันบีบเข้าไปเหมือนอะไรเอ่ยเด็กๆ ลองดูซิ คอยสังเกตดูซิ อุ๊ย บางคนบอกว่าเหมือนชามเลย เอ๊ะ บางคนก็บอกว่าเหมือนกะละมังเลย เอาละค่ะ อันนี้คือแจกันของครูนะคะ เป็นแบบแจกันแบบง่ายๆ เราจะเอาแจกันมาใส่อะไรเอ่ยคะเด็กๆ อุ๊ย ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะเอาแจกันนะคะ มาใส่ดอกไม้ เราก็เอาดอกไม้ที่เรามีใกล้ๆบ้านของเรา มาเสียบลงไป ปึ๊บ พอยังเอ่ย สวยหรือยังคะ ถ้ายังไม่สวยคุณครูมีอีก เอาละค่ะ สวยยังคะ สวยแล้วเด็กๆเห็นไหมเอ่ยแจกันของครูปูสวยงามแล้วเด็กๆอย่าลืมไปทำตามนะคะ
ส่วนครูพรนะคะ ก็ได้ค่อยๆปั้นนะคะ เป็นรูปแก้วน้ำนะคะ ที่สามารถได้ใส่น้ำได้จริงนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าข้างในของครูพรเนี่ยสามารถบรรจุน้ำได้จริงๆนะคะ โดยที่ไม่รั่วนะคะ แต่เด็กๆไม่สามารถดื่มน้ำในแก้วที่ครูพรปั้นได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอันตราย แต่คุณครูพรสาธิตให้ดูว่า คุณครูปั้นแก้วน้ำที่ง่าย ๆ ไม่ยากสำหรับเด็ก ที่เด็กๆทุกคนสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำได้จริงนะคะ เด็กๆลองดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ แก้วน้ำของครูพรก็ใส่น้ำได้จริง ๆ เลยนะคะ แต่เด็กๆไม่สามารถดื่มได้นะคะ เพราะว่าดินน้ำมัน มันเป็นสิ่งที่อันตรายเหมือนกันนะคะ กับสุขภาพของเรา เห็นไหมคะ สวยจังเลยค่ะ
เห็นไหมคะเด็กๆนะวินวันนี้มีทั้งแจกันแล้วก็มีทั้งแก้วน้ำเด็กๆสามารถปั้นได้ทั้งสองอย่างเลยนะ
เด็กๆก็ยังสามารถคิดเองทำเองนะคะ สามารถปั้นอะไรก็ได้ที่เด็กๆอยากปั้นนะคะ ตามจินตนาการของเด็ก แล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ชมคลิปกิจกรรมเรื่องดินหินทรายไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะครูนันฝากให้เด็กๆใช้ดินนะคะ ที่ได้จากธรรมชาติปั้นเป็นศิลปะต่างๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดที่บ้านเด็กๆไม่มีดินครูนันอนุญาตให้เด็กๆสามารถใช้ดินน้ำมันที่เด็กๆมีอยู่ได้นะคะ ให้เด็กๆปั้นเป็นผลงานอะไรก็ได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลย แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ เก็บผลงานถ่ายภาพหรืออัดวิดีโอส่งมาในไลน์กลุ่มห้องของเด็กๆให้คุณครูได้ดูกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ
ผมไม่ใช่
ก็กิจกรรมจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย